สวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับครัว TUTOR จากช่อง TUTOR-CREATOR นะครับ วันนี้ผมจะมาทำไก่หมักซอสกับหม้อทอดไร้น้ำมันกันครับ ไปชมกันเลย พระเอกในวันนี้นะครับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผมสามารถรีดน้ำมันออกจากสัตว์แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำมันเพิ่มได้เลย ในวันนี้ผมทำไก่ทอดก็สามารถรีดน้ำมันออกจากไก่ได้เลยครับ ไก่นะครับผมผมเริ่มจากการล้างให้สะอาดไปดูกันครับ นี่ครับผมผมล้างด้วยน้ำไหลผ่าน
ครับ ในนี่คือขั้นตอนของการล้างนะฮะ เราก็จะล้างเดี๋ยวก็จะมาเสด็จน้ำบนตะแกรงนะครับ
นี่ครับ เมื่อล้างได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะนำไก่มาพักไว้บนกระชอน จากนั้นก็นำมาวางทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้ไก่มันสะเด็ดน้ำ ตอนหมักจะได้ไม่มีน้ำเข้าไปเพิ่มรสชาติจะได้เข้มข้นไม่จืดอร่อยกันครับ
ครับผม ครับผม แล้วเราก็จะ นำไก่นำไก่ครับมาหั่นออกบางๆครับ แล้วก็ก็คือแบบทำเป็นรอยเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหมักกันนะครับ พอแล้วครับ แล้วก็ด้านนี้เอาสักรอยหนึ่ง นี่ครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม
นี่ครับ หลังจากหั่นล้างเรียบร้อยแล้วครับ ก็วางพักไว้ก่อนครับ จากนั้นครับ ก่อนที่เราจะหมักผมจะใช้มือหมักนะครับ ฉะนั้นเรามาล้างมือให้สะอาดกันก่อนนะครับผม ปรุงนะครับ ผมมีซีอิ๊วดำหวาน ซอสปรุงรส พริกไทย เกลือ ซอสหอยนางรมนะครับ
นี่ครับผม พริกไทย นี่ครับผม ใส่ตามชอบได้เลยครับ ซีอิ๊วดำ เอาเพียงแค่สีใส่เพียงแค่นิดเดียวครับ นี่ครับ พอแล้วครับ และนี่ก็คือซอสปรุงรสอาหารนะฮะ ซอสปรุงรสอาหาร เท่านี้ครับ เกลือ ประมาณนี้ครับ ซอสหอยนางรมครับ
ต้องบีบหน่อย
โอเคครับวันนี้ครับ นี่เลยครับล้างมือแล้วนะครับก็เลยขยับเลยครับ นี่ครับผม ขยับเลยครับ
หมักกันได้ตามชอบเลยนะครับ
เราเติมเกลืออีกหน่อยนะครับ
ผมเพิ่มเกลือเพื่อเพิ่มความเค็มนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยเค็ม
ต้องต้องเน้นเกลือพริกไทยนะครับ
หากอยากได้รสอื่นก็สามารถเติม
นี่ครับผม แปะเลย
ได้ตามที่ต้องการเลยครับผม เอาตามชอบตามที่อร่อยตามที่สบายใจกันครับ
นี่ครับนำเกลือนะครับมาทาบนะครับ ผมเมื่อกี้ผมก็เติมเกลือเพิ่มนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ
สักกี่นาทีคะเชฟ
ยี่สิบถึงสามสิบนาทีครับ
อ่าโอเค
นี่ครับไก่ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ อ่ะผมบรรจุเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับนำไปใส่ในตู้เย็น เดี๋ยวรอเวลานะครับ มาถึงหม้ออบลมร้อนของเรานะครับ ผมจะมาทำการเตรียมหม้อกันครับ
หลังจากที่เราหมักเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับเดี๋ยวเราจะนำไก่นะครับลงมาในเครื่องนี้ครับอันนี้ เป็นเครื่องทอดไร้น้ำมันนะครับ ไก่ของเราครับ
วันนี้เราจะใช้เครื่อง
เราใช้เครื่องนี้กันนะครับ ใส่ไปเลยครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ
ที่เท่าไหร่คะอุณห
เอาสักประมาณ คือมันเป็น มันเป็นช่องละสี่นาทีฮะ เอาประมาณสิบสอง สิบนาที ก็คือประมาณสิบสองนาทีก่อนแล้วกันครับ
ความร้อนครับ
ความร้อนเราใช้สองร้อยครับ ผมใช้สอง
โอเค ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ
ทิ้งไว้นะครับ อืม โอ้ นี่ครับผม ข้างบนกำลังดูดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิก เรา เราจะพลิกเพื่อให้มันสุกโดยทั่วถึงกันนะครับ ครับผม นี่ครับ เราจะมาพลิกคว่ำกันนะครับ นะฮะ เนื้อข้างล่างนี่ยังแดงอยู่เพราะว่าเราเพิ่งแค่สิบสองนาทีด้านบน เนื้อของมันก็เลยยัง ยังที่จะไม่สุกในด้านล่างนะครับ แต่ด้านบนก็กรอบแล้วเห็นไหม ด้าน ด้านบนนี่กรอบแล้ว โอ้ สวยเลยครับผม ผมจะนำน้ำตรงนี้ครับ น้ำหมักครับ มาราดด้าน ด้านล่างหน่อย แล้วก็อีกสักประมาณสิบ ครั้งนี้จะไม่ใช่สิบสอง น่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีครับผม นี่ครับผม ไฟสองร้อยเท่าเดิม อันนี้ผมจะเอาที่ประมาณสิบหก ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามารับดูกันครับ นี่ครับผมเราจะมาเปิดดูเพราะว่าครบอีกสิบหกนาทีแล้วครับ อือหือ
อืม
สีที่เห็นนี่คือสีที่เกิดจากซีอิ๊วดำด้วยนะครับ ส่วนหนึ่ง
อืม
มันก็เลยมีสีเข้ม ลองคว่ำดู โอ้โห
สุก ร้อน
ร้อนมากครับ จับไม่ได้นะฮะ
อ่าหม้อนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันรีดน้ำมันออกมาจากไก่ด้วยครับ ลีนลีนฮะ ทอดกันแบบลีนลีน
อ่า
เพราะว่าผมไม่ได้เติมน้ำมันเพิ่มเลย
แล้วก็จะกรอบใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
หม้อนี้ใช้ทอดเฟรนช์ฟรายได้ไหมครับ
โอ้โห สบายเลยครับ
เฟรนช์ฟรายจะกรอบเหมือนใช้ใช้น้ำมันใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เอาไว้เราไว้ทำคลิปหน้านะ
ครับผม อุ้ย หนังมันติดซะงั้น
ไม่เป็นไรลูกเอาขึ้นมาเดี๋ยวพี่ติวจะ
อืม
โอเคอ่า
นี่ครับผม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน
โอ้โห
โอ้โหอ่ะแหวกเนื้อหน่อยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหสุกแล้วนะคะอ่ะชิม
กำลังดีครับ โห ตาย
ยกยกจานขึ้นมาหน่อยค่ะเป็นยังไง
โคตร โห ดีมาก ดีเลยครับ เพราะว่า เฮ้ย อันนี้อร่อยจริง อันนี้ อัน อันนี้ ไม่ได้แก้นะ เหมือนเนื้อเนียน เหมือนไก่ทอดหาดใหญ่
เหมือนไก่ทอดหาดใหญ่
รสชาติเนื้อนะจะเหมือนไก่ทอดหาดใหญ่ รสชาติอืมดี แจ๋วแล้วเราดูชิมหนังหนัง
ระวังร้อนโอ้หนังกรอบ
หนังนี่ฮะ บางกรอบเลยครับ เพราะว่าปกติไก่เนี่ยเขาจะเก็บไขมันไว้ที่ใต้ผิวหนังใช่ไหมฮะ นี่คือบางกรอบเลยครับ
ใช้มือเลยเพื่อความสะใจ
อืม กรอบนะครับ สุดยอดมากครับ
โอเค
โอเค จ้าจ้าจ้า
อื้อหือ
โอ้จ้าจ้าคิดถึงอยู่เลยโทรหาอยู่ จ้าจ้าจ้า
อืม
จ้าค่ะ
อืม สะใจเลย
อืมอร่อยมากครับอืม
ขอบคุณครับผม ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อย่าลืมไปทำกินกันนะครับ อร่อยมากๆเลยครับ สวัสดีครับ